สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับในคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งตอนแรกว่าจะเป็นมหาเฮงอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วแต่เผอิญว่ามีเรื่องของรักๆใคร่ๆที่ไม่ค่อยสู้ดีปรากฏเข้ามาก็เลยเลื่อนอยู่ในอันดับที่สองทับหนึ่งแต่เรื่องของการเงินการงานคนราศีกรกฎมาเต็มแน่นอนนะครับ ราศีที่ผมว่าก็คือราศีกรกฎอันดับที่สองทับหนึ่งหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีกรกฎฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกิต Surely ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ใครมีปัญหาอยากจะปรึกษาเรื่องของการเงินการงานความรักโชคลาภก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยและตอนนี้ ผมก็ได้เปิดเพจขายต้นไม้ไม้ประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สวยงามต่างๆอยู่ในกลุ่มงานของ Lazada ใครที่อยากจะเข้าไปดูก็แวะเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับชื่อเพจก็คือ ลูกเพชรกะกวักเงินคือคือผมยังไม่ได้เข้าใจหรอกนะครับว่าทำแบบไหนแฟนเขาเป็นคนทำเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะไป อุดหนุนสินค้ากันก็แวะเข้าไปดูกันได้นะครับราคาเบาๆจับต้องได้สบายๆไม้มงคลไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆงามๆลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันกับคนราศีกรกฎวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคนราศีกรกฎโดยตรงนะครับมาดูซิว่าในวันเกิดของคนราศีกรกฎในเดือนเกิดเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆการงานเป็นอย่างไรการเงินเป็นอย่างไรโชคลาภเป็นอย่างไรอุปสรรคปัญหามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องของการงานจะเอาพอสังเขปคร่าวๆนะครับเป็นประมาณนี้ คนราศีกรกฎโดดเด่นมากกับกลุ่มอาชีพดารานักร้องนักแสดงศิลปะการบันเทิงทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับรวมถึงคนที่อยู่ในแวดวงนักโหราศาสตร์นักพยากรณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานออนไลน์ยูทูบเบอร์ต่างๆและก็คนที่อยู่ในกลุ่มงานตัดสะซอยเสริมสวย beauty shop ทุกแขนงใครที่อยู่ในกลุ่มงานนี้บอกเลยว่าไปได้สวยรวมถึงคนที่ ใช้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณพรสวรรค์ในเชิงช่างออกมาประกอบเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆรวมถึงคนที่เป็นเภสัชกรเปิดคลินิกร้านขายยาเหล่านี้ถือว่าเด่นมากนะครับ มีโอกาสดีๆกับการเงินที่กำลังจะมีเข้ามาถึงหรือกลุ่มลูกค้าใหม่ๆก็เข้าถึงคุณได้มากขึ้น เหล่าดาราศิลปินต่างๆก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณฟอร์มงานเต็มที่มีงานใหม่ๆงานดีๆรออยู่ตรงหน้าอยู่ที่ว่าคุณจะรับได้หรือว่าทันหรือไม่อย่างไรรวมถึงอาชีพขายของออนไลน์ขายสินค้าออนไลน์อันนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้ากับคนอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ คนราศีกรกฎเนี่ยหากแม้เป็นพนักงานทำงานประจำกินเงินเดือนทั่วๆไปในช่วงปักนี้งานของคุณมั่นคงบริบูรณ์สมบูรณ์ในทุกๆอย่างมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลมีโอกาสได้ไปดูงานยังต่างประเทศในกรณีถ้าเราทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือมีโอกาสที่จะได้ไปประจำอยู่ยังสาขาอื่นแล้วก็เพิ่มเงินเดือนตามมาด้วยสำหรับท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านประจำแล้วนึกอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ คนราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้งานนั้นสมใจปรารถนาแต่บางคนอาจจะไม่ใช่เดือนนี้อาจจะต้องกลายเป็นช่วงประมาณสิงหาคมไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่แนวโน้มของคนราศีกรกฎในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ กลุ่มคนที่อยู่ในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เทรดทองหรือว่าเทรดอาฟอรงฟอเรสต่างๆช่วงปักนี้ถือว่ากำไรเข้ามามากพอสมควรทีเดียวจนทำให้งานของคุณก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสที่อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่คนราศีกรกฎเองพึงต้องระมัดระวังเรื่องของการพักผ่อนนิดนึงยิ่งถ้ากลุ่มบริษัทห้างร้านไหนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอยู่แล้วแล้วเราเป็นช่างเป็นพนักงานอยู่ตรงนั้นต้องคุมเครื่องต้องอยู่ดูแลเครื่องหากแม้นพักผ่อนน้อยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากเครื่องยนต์กลไกก็มีสูงเพราะฉะนั้นพึงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับโดยภาพรวมงานของคนราศีกรกฎในช่วงปักนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจการเงินเองก็เป็นไปในทางที่ดีแต่ว่าคนราศีกรกฎเองมีวิบากกรรมเก่าส่งผลให้เรื่องราวของชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่พึงต้องระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่สามอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจนะครับว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นความรักเนี่ยขมปีเลยทีเดียวมีเกณฑ์ปวดหัว ปวดใจเจ็บใจทุกข์ใจทรมานใจกับคนรักคู่ครองยิ่งถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษแล้วเผอิญไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งเข้าสวยรวยเก่ง working woman คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่บ้าจนไม่สามารถที่จะไปต่อได้กับครอบครัวของคุณ ทั้งทุกเวลาทั้งชีวิตของคุณจะลุ่มหลงอยู่กับผู้หญิงคนนี้จนไม่สามารถแยกได้ว่าผิดชอบชั่วดีเป็นอย่างไรเรื่องราวของความรักคุณกำลังตกหลุมรักผู้หญิงที่เขาไม่ได้รักคุณแต่เขาชอบที่คุณมีเงินมีทองเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎต้องระวังให้ดีหากแม้นใครเจอผู้หญิงลักษณะแบบนี้ให้ออกให้ไกลเพราะแนวโน้มที่คุณจะเสียทุกอย่างมีสูงมากหลังจากที่แม่เจ้าประคุณรุนช่องเอาของคุณไปจนหมดแล้วเขาก็จะเขี่ยคุณทิ้งไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยให้คุณเลยกว่าที่คุณจะฟื้นตัวกลับมานึกได้สำนึกได้ทุกอย่างอาจจะสายไปแล้วผมถึงบอกว่าในช่วงปักนี้คนราศีกรกฎพึงต้องระวังความรักขมปีไม่ค่อยมีความสุขแต่ถ้าเรามีคู่ครองอยู่แล้วแม้นอยู่ไกลกันก็ควรที่จะหาโอกาสพูดคุยสื่อสารกันให้เยอะๆเพื่อที่จะกันในส่วนของรักซ้อนที่จะแวะเวียนเข้ามาหา โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีในช่วงปักนี้ดวงความรักของคุณแม้คุณจะแต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วก็ตามแต่ด้วยความสวยความมีเสน่ห์ของคุณจะนำมาซึ่งชายหนุ่มทั้งโสดและไม่โสดหรือโสดเมียเผลอแวะเวียนมาหาไม่ได้ขาดจนก่อให้เกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าบางคนอาจจะถึงขนาดที่ว่าอยู่กันไม่ได้กับสามีตัวจริงถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างเพราะฉะนั้นพึงต้องระวังนะครับสำหรับคนที่เป็นสามี พึงระวังเรื่องของความรักอาจจะไม่ลงรอยกันไม่รู้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นในใจมากมายมหาศาลเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าความรักไม่ค่อยจะสู้ดีครับอาจจะต้องใจเย็นๆเวลาที่จะพูดคุยกันให้ดีที่สุดก็คือหมั่นพูดคุยหมั่นติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆเพื่อที่จะปิดช่องโหว่ที่มีอยู่ให้มันไม่มีช่องโหว่นั่นเองแล้วความรักเราจะไปต่อได้เหล่านี้จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้คนราศีกรกฎขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งไม่ได้นั่นเองนะครับความรักขมปีไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ระวังรักซ้อนมือที่สามหรือระมัดระวังเรื่องของคนมีคู่แล้วมารักมาชอบหรือตัวเราเองอาจจะไปหลงเสน่ห์ผู้หญิงสวยรวยเก่งเข้าจะส่งผลให้ครอบครัวความรักที่เคยสมบูรณ์บริบูรณ์กลับกลายเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างจนเจ็บปวดที่สุดได้เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นะครับหากแม้นเราผ่านตรงนี้ไปได้เอาง่ายๆว่าพอหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปแต่ถ้าคุณไปเผลอมีอะไรกับสาวเจ้าแล้วงานนี้ยาวต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรื่องราวความทุกข์ของคนราศีกรกฎปรากฏขึ้นมาแล้วคราวนี้เราไปดูกันซิว่าในเมื่อเรามีทุกข์เรื่องราวของความรักแต่ถ้าท่านใดที่เกิดราศีกรกฎแล้วไม่ได้อยู่ในข่ายนี้ไม่ต้องกังวลใจครับคุณกำลังจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นนิมิตหมายถึงการเริ่มต้นใหม่เป็นนิมิตหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในกรณีถ้าดวงออกมาแบบนี้นะครับ เรื่องการเงินคนราศีกรกฎมีเกณฑ์ลงทุนใหม่เพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่หรือขยับขยายเติบโตทางธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่างรวมถึงอาจจะมีเกณฑ์ที่อยากจะทำธุรกิจประเภท Import Export หลังจากที่เราทำงานอยู่กับคนไทยมานานก็คราวนี้อาจจะนำสินค้าจากต่างประเทศแล้วมาขายในเมืองไทยหรือนำของไทยส่งออกต่างประเทศก็ได้เหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นแล้วคนราศีกรกฎสามารถที่จะหาแหล่งเงินทุนได้อย่างง่ายๆเวลาเราไปทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กับธนาคารแนวโน้มประสบความสำเร็จมีสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับและที่สำคัญที่สุดคุณได้เกินวงเงินของคุณด้วยถือว่าคนราศีกรกฎโดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินไม่พอแค่นั้นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมบุญภาวาสนาส่งชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้เฉลิมฉลองวันเกิดของตัวเองกับโชคลาภก้อนโตรับเป็นล้านๆแน่นอนโดยเฉพาะใครที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์คุณจะมีความฝันที่เป็นมงคล นำมาซึ่งเรื่องของโชคลาภอันจะเกิดขึ้นในช่วง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องราวการเงินถือว่าเด่นอยากลงทุนทำอะไรก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ถ้าคนราศีกรกฎต้องการจะใช้เงินซื้อความรักคุณหยุดความคิดนั้นเพราะนั่นกำลังทำให้คุณจะหมดเนื้อหมดตัวจำไว้นะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษหากแม้นคุณเจอคนสวยมีเสน่ห์แล้วเขาเอาแต่เงินจากคุณอย่างเดียวแล้วก็ปลนเปลือร่างกายเรือนร่างให้กับคุณแต่ความรักจริงๆยังไม่ได้อยู่ในใจของผู้หญิงคนนี้เพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษท่านใดที่เจอแบบนี้อยู่ชาวราศีกรกฎหลีกออกให้ห่างไม่อย่างนั้นคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ คนราศีกรกฎเรื่องราวการเงินอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆใครที่ปรารถนาอยากจะขายอสังหาก็มีเกณฑ์ขายได้สำเร็จดังที่ต้องการนะครับแล้วมีเรื่องราวของโชคลาภก้อนโตคนราศีกรกฎรางวัลที่สี่รางวัลที่หนึ่งที่สองมีมาถึงแน่ๆนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับมันจะมากจะน้อยอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งที่คุณทำในกรณีถ้าเรารู้สึกว่าบุญกุศลที่เราทำยังไม่มากพออยากจะเสริมบุญเสริมบารมีนิดนึงในช่วงปักนี้ควรทำแบบไหนอย่างไรคนราศีกรกฎมีบุญเสริมดวงที่จะต้องหมั่นสร้างหมั่นทำก่อนจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดดังนี้ครับบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ตามกำลังศรัทธาบริจาคปัจจัยร่วมบุญมูลนิธิคนพิการหูหนวกตาบอดหรือเด็กกำพร้าเด็กพิการก็ได้ รวมถึงทำบุญเททองหล่อพระแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาอีกทั้งถ้าเรามีโอกาสดีๆคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับให้หาโอกาสซื้อบ้านซื้อยาต่างๆยาพารายาแก้ท้องเสียยานวดเส้นคลายกล้ามเนื้อต่างๆติดรถติดลาไว้แล้วก็พร้อมกับน้ำเวลาเราขับรถเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญแล้วเจอพระธุดงค์อยู่คนราศีกรกฎสามารถถวายยกยาให้กับท่านได้เลยจะเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาอีกแบบหนึ่งบางคนอาจจะโชคดีมีโชคมีลาภได้ศีลได้พรที่บริบูรณ์สมบูรณ์จากองค์พระอริยะผู้ธุดงค์ผ่านมาเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะประสบพบเจอได้ด้วยดวงชะตาจะเป็นตัวกำหนดให้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบุญเวลาเราทำบุญสิ่งที่เราได้ก็คือบุญกุศลแต่ถ้าทำบุญเพราะต้องการอยากจะถูกหวยอยากจะรวยเบอร์โอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบนั้นถือว่ายากยิ่งยิ่งกว่านมงมเข็มในมหาสมุทรแต่ถ้าเราทำบุญเพื่อต้องการอยากได้บุญได้กุศลให้ชีวิตเราก้าวไปสู่ภพภูมิที่ดีอันนี้คุณได้แน่นอนนะครับ เมื่อคนราศีกรกฎทำบุญสุนทานเสริมดวงชะตาเรียบร้อยก็มาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะสักการะบูชาเพื่อเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภการงานการเงินให้บริบูรณ์สมบูรณ์รวมถึงเรื่องราวความรักให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ในช่วงปักนี้คนราศีกรกฎมีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศตะวันตกและก็ทิศเหนือนะครับฉะนั้นท่านใดที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สามารถที่จะแวะเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภาคที่เราอยู่ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในภาคทั้งสองนี้ที่ผมพูดถึงก็คือ ภาคตะวันตกกับภาคเหนือนะครับคนราศีกรกฎก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับก็คือกราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดม่วงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สระบุรีหรือจะเป็นหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรก็ได้รวมถึงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์หลวงพ่อพระไสยที่หนองคายหลวงปู่สดจันทสโลและที่สุดท้ายก็คือ ที่หลายๆคนอยากจะเข้าไปก็คือวัดพระแก้วก็คือพระแก้วมรกตนั่นเองคนราศีกรกฎหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาท่านแล้วสิ่งดีๆจะปรากฏเข้ามาแน่นอนนะครับเมื่อคนราศีกรกฎทำบุญเสริมดวงกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันสิว่าหากคนราศีกรกฎเนี่ยจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันสองทิศเมื่อสักครู่ผมเรียนมาแล้วก็คือตะวันตกและก็ทิศเหนือสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมสูงผิวเนื้อดำแดงรูปร่างดีมากสวยคมเข้มอายุไม่เกินสี่สิบปีคนนี้จะมาจากทางทิศใต้จะนำโชคลาภมาให้นะครับสำหรับแผงประจำเน้นคนขายที่เป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างท้วมๆหน่อยอายุห้าสิบปีขึ้นเขาจะอยู่ทั้งทิศตะวันตกหรือทิศเหนือก็ได้นะครับเราสามารถซื้อได้ทั้งสองทิศแต่ควรจะเน้นเรื่องของวันที่เวลาและสถานที่เป็นหลักด้วยเป็นประมาณนี้ ส่วนเลขมงคลนำโชคของคนราศีกรกฎงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีดังนี้ครับก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขแปดมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองสลับจับใส่กันเอาเองนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบและวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันมงคลเวลาจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ชาวราศีกรกฎสามารถที่จะซื้อในวันเวลาดังกล่าวได้เลยเวลา แปดนาฬิกาแปดนาที สิบนาฬิกาแปดนาที สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีพิจิกก็คือในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงเทวสถานต่างๆหน้าโรงพยาบาลหน้าธนาคารแหล่งพักรถตามปั๊มน้ำมันต่างๆเวลาเราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญหน้าร้านบิวตี้ช็อปหน้าร้านเสริมสวยแล้วก็หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เวลาเราไปยืนกดเงินแล้วมีคนมาขายเราเห็นอยู่ว่าลักษณะแบบนี้คนราศีกรกฎก็เสี่ยงโชคได้เลยนะครับ คนราศีกรกฎเนี่ยหากถามผมว่าแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยมีมากน้อยแค่ไหนถ้ามองตามดวงชะตาถือว่ามีมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆก็อาจจะมีสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือจะเป็นสองตัวล่างแล้วก็การเงินของคุณเนี่ยจะได้จากการเสี่ยงโชคค่อนข้างที่จะมากบางคนดวงดีบารมีเกิดโชคลาภมาหากลายเป็นรางวัลที่สองที่สามที่สี่ได้หรือจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็สุดแท้แต่ว่าบุญธรรมกำแต่งมากน้อยเพียงไรนะครับ เหล่านี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกรกฎมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมกับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากร้านลูกเพชรกระกวักเงินไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับเข้าไปเข้าไปอุดหนุนกันได้ใน Lazada นะครับส่วนท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับทุกปัญหามีทางออกเสมออย่าลืมนะครับมีปัญหาที่ไรนึกถึงหมอกิต Surely ได้สำหรับวันนี้กับราศีกรกฎมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ